สวัสดีไอ้บดิษฐ์รัศวงหลุวะไอ้ใหญ่เมนโฟเดอร์เนาะโดยไอ้เ้ามุ่งเนี้จะถามความรู้สึกที่ว่าไอ้ได้มาระกวดโครงการหรือว่าเป็นผู้ประสานงานในโครงการไว้ออฟโรล,โล็อกเสียงของน้องหมาเมาื่อนี้ไอ้มีความประทับใจในเร่องกับงานเมื่อนี้ที่ว่าแค่ที่เขาวางงานทั้งตัว่าให้ความสาในใจได้โดยก่อนอื่นไอ้ขออธิบายว่าที่มาของที่จะเกิดโครงการนี้เนาะเพราะไอ้มาเห็นอ่าอ่ามิก มาสร้างองเฮียนห้อมกับว้าวแล้วมาเจอเอื้อเพิ่นแล้วเอื้อเพิ่นก็บอกว่าเพิ่อนอยากจัดงานนั่นแฟนชั่นโชว์กับหมา<ด>แล้วก็มาล้มกันว่าชีตเมื่อใดเมื่อใดแล้วก็ล้มกันคร่าวๆดอกอันนั้นเพื่อหาเจอเพิ่นเอเื้อจะบิดละดลมือน,นั้นมือนหนึ่งอันนี้ยาวว้าวสัส้นๆเลยไหมอ่าหู้จักเพิ่นต่อๆมาเนาะเราบันเนียนมือนหนึ่งไอ้ไปเป็นกรรมการของอ่าคัดเลือกเราแฟชั่นวีคในแบบนางแบบเราแฟชั่นวีคแล้วเจอกับผู้ที่เฮ็ดโครงการนี้ซึ่งไอ้ก็เคยซอยเหลือเพิ่นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพลินเน เพื่นเป็นคนสิก่กโปู่แล้วเพื่อน้อเคยเห็นเพื่อนแบบจกเงินขึ้นตัวเองนะเพื่อเห็นเห็นมาพิการเห็นมาอย่างอยูย่กลางทางมารถตำ่ำอย่างเพื่อนซอยแล้วเงินด้วยตัวเองแล้วเพื่อนสร้างโครการนี้มาแล้ววันนี้ บมเมนต์เด็กขงกลางเพิ่อนเองเพิ่นยงซอยแบบบ่เอียงที่มาที่บูนีบอลอยู่หรือมาเอียงต่างๆที่เพิ่นสามารถเก็บมาเพิ่นการซัพพอร์ตแล้วันนี้พื่อนผู้หญิมาเจอกันแล้วก็เลยว่าให้เอื้อฟังแล้วเอื้อเอื้อแสงแล้วเพิ่นเป็นคนหมักหมาอยู่แล้วฮักหมาเป็นชีวิตจิตใจก็เลยว่าเพิ่นฟังแล้วเอ้ยชั้นมือหนึ่งเขาวางเขาไปเนาะแล้วหลังจากนั้นบบค่อยวางเลยหลังจากนั้นมาเราบวชวางเลยวันนี้มามือหนึ่งเราไปนี้เราเพิ่นจะจัดงานแล้วก็เลยว่าแล้วเอื่แสงแล้วเอื่อแสงคืดคืดมาพ่อว่าเอ้ยของวัชิ ที่ว่าโครงการวิมานส่วนนี so ้แ yeah. ล้วก็เลยว่าเออสังเหตดแฟชั่นโชว์นี้เพื่อสมทบทุนเหตุให้เพล่นเลยเพื่อซอยเลื่อนมาเทื่อพิกาแล้วก็จอนจัดอยู่เยงจัดนั่นแหละแล้วก็เลยว่าเออเป็นโครงการวันนี้เลยล่ะตั้งเป้ามาว่าคาดคาดว่าประมาณเคประมาณได้สิบล้านสิบลปยล้านก็ดีใจแล้วแล้ววันนี้ก็แบบรู้สึกแบบไอ้ก็อัปเดตอันเจ้าของโครงการตลอดที่จริงเพิ่นอยากมาแต่เพิ่นว่ามีปีนตนมาบอโดยสุขภาพเพิ่นบอบอบรีแบบพร้อมที่จะมาขี่รถม้าแบบนี้นะ แล้วเพิ่นบอเออบมาบได้แล้วครับพิดว่าแค่ๆประมาณได้ในหน่อยหนึ่งเราอาใจให้ายเป็นตัวแทนครับเลยแล้วไปด้วยด้วยจำนวนเงินมันหลายก็เลยว่าจิตตั้งแบบทุกคนเออแสงนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแสงผมคิดว่าอยากให้ทุกคนไปห่วงงานโดยงนั้นโดยและอาก็อัปเดตตลอดเวลาละตอนเขาจบงานเมื่อกี้45ล้านแล้วมีคนมีเมหฮักคนหนึ่งที่เมย์เพ่นาที่ฮอล์แลถือจะพกมจักโดยว่าเพื่อนก็โทรมาบอกว่าให้อีก5ล้าน แล้วพอดีเรากำลังกินข้าวกับหัวหน้าธนาคาร JDB สาขาประจำปักลายนี่ว่าอู้พูดมาพอดีได้ห้าสิบแล้วแล้วพูด่าเอาซันมือนี่งานหมาพูดขอเป็นเลขหมาเลยเขากระทม้องบู๊เลขหมายมีเลขหมาเคยได้ยินมาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งเก้าหนึ่งยิงหมาเคยได้ยินว่าเอ้ยอาเลยบอกพูด่าเขาพูดซื้อเลขเรืย พราะเขาซื้อบ่เคยถึกแล้วพป็นอะบ่ปแมนเอื้อยจีบริจาคตื่นนั้นเลก็เลยว่าโอเคได้สี่ห้าสิบเอ็ดล้านหากับหุ้เมื่อกี้เดี๋ยวนี้เลยมันดเป็นทงทางนวดในคำคืนนี่ห้าชีวิตละห้าสิบเอ็ดล้านโดยที่บ่หักค่าใเสียใจใดๆอันนี้ทุกอย่างมันเอื้อยแมนทุกอย่างมันเอื้อยแสงเป็นคนอ่าไม่ก็เป็นคนจัดงานเองแล้วก็เป็นทุนของเอื้อยเองโดยแล้วก็เอื้อยจะนำพาไปมอบอยู่เอื้อย่าอยู่เลียงจันทร์แมน ด้วยตัวคนเองละกันแม่นไผ่วางในทีมงานนี่ก็ไปน้ากันเลยทุกคนเลยไม่ได้เสิร์นทางชื่อมุนเสิร์นหัวเงานน้ำโดยโดยยิ่หนีเลยที่ว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ว่าแบบว่าทรงเสริมหรือว่าสร้างสรรค์ที่ว่าอยากหาทึ้นสมโทเพื่อสวยเดือน้องหมาบอจะเป็นคาปินกูอาคาอาหารต่างๆอยากให้อ้วินิจกาวปิดท่าตืมกับกลุ่มน้องๆกับกลุ่มบุคคลที่ว่าหากน้องหมาโดยอันนึงก็คือข้าพเจ้ากระบอกคิดว่าตัวเองจะเป็นคน หักหมาหรืออีย่างป่ะน,นี่มักเห็นกะเจ้าเห็นเอ็นดูแพงๆจับวุ้มมักเจ้าชห้ออกมาเลี้ยงเขาก็คือว่าเขายัางแบบย่ยานบุมีแมนบุมีความพร้อมนึงเขาบุมีเวลาย่ยานเทคเ่คเขาบดีแต่ว่าได้มือนึงได้มาเลี้ยงแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกรู้สึกแบบเออผูกพันเลี้ยงคือลูกแบบเขาเขาที่เหมกอเจ้าบุได้ฉะนั้นอยากให้น้องๆทีเด็กน้อยหรืออี๋อย่างที่กับเจ้าหักน้องหมาบางทีโบอยากให้เลี้ยงเป็นแฟชั่นคขนเลี้ยงแฟชั่นแบบเห็นนะหักแล้วเอามาเลี้ยงแบบมือหนึ่งแบบ ขาเจ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วบนหน้าหักอีกแล้วขาเจ้าก็อยากทิมดยฉะนั้นอยากให้เบิ่งดีเพราะว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าผู้ปกครองต่างๆคั้นอยากให้ตามใจลูกนอกจากว่าตัวเองคิดว่าตัวเองชีด,ดูเบ่งแงมันได้นําฉะนั้นคันชีเลี้ยงก็คิดหาเพื่ออนาคตทางไกลว่าในหปี10ป,ปีเราชีบนหด้หักคือตออย่างน้อยแล้วฉะนั้นอยากฝากตัวนี้ตืมเพื่อบ่บอยากให้เหตุการณ์ที่มาจอนจัดหรือมาพิการ ที่ค้นเอาไปปลอยตามบัดตา,าด่ำมาให้มันมีเนี่ยนี่เป็นเร<ม>ื่องสำคัญเป็นว่ายังมีหลายหน่อยแมนอันนี้คือต้นเหตุเลยที่ลักๆหนึ่งที่หมาจอนชัดอย่างนี้โดยประมาณนี้ว้าวเนาะขอบใจไงอลายไงขอบใจหลายไอ้ขอบใจหลายไอ้เลย